พากันตัดจังได้ไม้นี่แหม เฮ็ดคือเลือดกัดลาดอยู่กูละเงือดไหล ตัดแล้วพากันขนเมียขนเมียบ่เบิด พวกจอพร้อมพูดน่ะซุ่มหนึ่งก็ยังบ่ตัดให้อยู่โอ้ยน้อ
อุ๊ย จำปี เบิ่งเสื้อผ้าน่ะ มีแต่สุดงามๆ เบิ่งดูเบิ่งดู กระเป๋ากะงาม แบรนด์เนมพร้อม รองเท้าน่ะก็มีแต่คู่งามๆ เบิ่งดู
โอ้ นี่ เสื้อก็งามเนาะ ร้านนี้อยู่ไสนี่
เอ้า ก็อยู่ร้านยายน้อยหน้าตลาดบ้านเฮานี่เด้
ป๊าด ลาวมีเสื้อผ้างามปานนี้ติ
แม่น
รองเท้าก็รองเท้าแก้วอย่างดีพุ้นเด้นี่ครูอุ้ม
ไป เฮาไปเบิ่งปะ
เออ พอดีล่ะ ข่อยสิไปศูนย์บุญมาพันดวง ไปซื้อน้ำสไลด์แดงกับยาสีฟันแอตตาแซนให้พ่อใหญ่ดีด แข้วห่างๆ ก็ใช้ดีคัก
เอ้า ไปซื้อฮอดหม่องมันพุ้นบ่ เขาบ่ส่งติ
ส่งคือเก่าหั่นล่ะ 0856471234 แต่ว่าข่อยสิไปเลือกกระเป๋ากับเสื้อผ้าพร้อม
ติ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
หยังบาดนี้
โอ้ย เงินคือส่งสิบ่พอหึ
เอา เฮ็ดได้ล่ะ
เออ คิดออกแล้ว เดี๋ยวก่อนเด้อ จักคราว
โอ้ย ผู้ใดโทรมาอีกบัด
ฮัลโหล คุณสามี
เหรอ
เฒ่า เจ้าเฮ็ดหยังอยู่
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้น่ะ
อยู่สวน
โอ้ย เฒ่า มื้อนี้นะข่อยว่าข่อยสิไปตลาดแหม
เออ
ข่อยมีเรื่องปรึกษาเจ้าพร้อม
ฮะ
เฒ่า มื้อวันเกิดข่อยนั่น เจ้าจำได้บ่
จำได้ เป็นหยังสิจำบ่ได้
เจ้าซื้อหยังให้ข่อยเป็นของขวัญวันเกิด
จำได้ ทองที่ซื้อให้หั่นน่ะ จำได้อยู่
จำได้ว่าติ
เออ
เออ แสดงว่าเจ้าจำได้แม่น
เออ ก็ยังว่าจำได้ ห้วย
ทองที่เจ้าซื้อให้นี่ จำได้แม่นบ่ นี่อยู่แขนข่อยนี่ จำได้แม่นบ่
เออ
เออ เจ้าเว้าละเด้อ
เออ จำได้
โอเค จำได้ ตามนั่นจ้ะ คุณสามี บ๊ายบาย
เฮ้ย ส่ำนี้ก็โทรมาถาม
ปะ จำปี เฮาไปตลาด
เอา เสว่าเงินบ่พอ
เอ้า โตบ่ได้ยินผัวเฮาเว้าบ่
เว้าว่าจังใด
นี่ จำได้ จำทอง
จำทอง
เอาซั่นละ ไป ฟ้าวไปมันค่ำแล้ว ร้านทองสิปิด
ไปซั่น
ผัวนี่ก็จะมันใจดี